ตุ้นไหมครับตุ้นสวัสดีครับวันนี้ผมพามา จบ ยิงปลาครับผมไม่รู้จะขึ้นไหม น้ำก็เริ่มใส่น้อยๆครับผม ก็ไม่ถึงกับใส่เกินครับ รอเรื่อยๆไม่รู้จะขึ้นให้ยิงไหมครับ ปลาเร็ดผมรู้ยิงไม่รู้ทุกไหม ทุกครับผมทุกทุกทุกครับ ทุกครับโอ้ ปลาเร็ดปลาเร็ด โอ้สวย สวยครับผม ปลาเร็ด สวยสวยงามครับผม สวยงามสวยงาม เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน โอเคสวยงามสวยงาม ขึ้นกลางคลองเลยครับผม นี่ครับ ปลาเร็ดครับ สวยๆประมาณสัก น่าจะไซซ่องครับผมหรือว่า น่าจะไซซ่องได้ครับตัวตัวนี้ โอ้ย โอ้ ครับผม นี่ครับ น่าจะไซซ่องครับผมตัวนี้ มันดำลงไปลึกแล้วผมมัดสัตว์แล้ว ไม่รอแล้ว พอเคยรอหลายครั้งแล้วแต่ขึ้นมาคือไม่ได้ ครั้งแรกไม่ได้ยิงก็คือไม่ได้ยิงนะครับ เคลยหมดเลย เดี๋ยวผมเก็บไส้ครับถึงไม้เลย เดินนิดเดียวผมสิบเก้าได้ ก็มานั่งจะดูแถวๆนี้ครับผมแล้วก็แถวๆนี้ นกนกนู้ก็เคยยิงครับผมไปเลย มันทั่วครับผมไกลอยู่ แค่สามสิบเมตรแต่ก็ไม่ไหวอ่ะ แต่ไกลๆนี้ได้ก็สิบกว่าเมตร รอชมครับ ติดตามชม อย่าใจร้อนครับใจเย็นๆใจร่มๆยิงปลา เพราะแต่วันนี้เมียนมันไม่ขึ้นก็ไม่ขึ้นนะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้มาไหม แต่พรุ่งนี้ไม่ขึ้นก็ อีกวันก็ต้องมาไหมแล้ว โดนไหมครับโดน โดนนะโดนโดนครับผมโดนครับ โอ้โดนครับผมปลาเล็ดใหญ่ปลาเล็ดใหญ่ครับผม โอ้ ยอดตัวนี้ ต้องซ้ำไหม โอ้ ใหญ่ครับผม ใหญ่ครับผมต้องซ้ำไหมครับผม ล้ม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 ครับ เฮ้ยสายพันสายพัน ไปเลยไปไปเลยไปเลย มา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 ทีพี่ มาทีครับพี่ มาทีครับ มาทีครับพี่ ผม มาทีครับพี่ มาครับพี่ใจเย็นๆใจเย็นครับ โอ้ปอดใจครับผม มามา ผมมาต้องซ้ำครับผม ปลามันใหญ่อ่ะเดี๋ยวผมขอยัดครับผม ผมขอยัดซ้ำครับ ขอยัดซ้ำ ผมขึ้นปืนเลย โอ้ย ผ่านใต้น้ำแล้วปะ ขอยัดลง ไปนี่เลย อย่าบอกนะคาด ไปเลยวะ ใหญ่จริงๆครับตัวนี้ อุ้ยตัวหลักหลุดเลย โอ้อันนี้ อยู่ครับผมสองดอกทีนี้ ไม่ไปไหนครับผม ชัดเจน อยู่ทีนี้ บอกเลยว่าอยู่สองดอกทีนี้ ใจเย็นสิพี่ เดี๋ยวผม ตื่นเต้นครับผมสั่น โอ้ โอ้ตัวนี้มีอามีหกครับผม โอ้ โอ้โห มีห้ามีหกครับผมตัวนี้ ผมมีห้ามีหกกับแน่นอนครับผมตัวนี้ น่าจะมีหกครับ โอ้ สวยจริงๆปลาตัวนี้ ตอนขึ้นผมไม่เห็นนะผมเห็นตอนลงนะครับผมสัตว์เลยครับผม โอ้ใส่เยอะครับผมตัวนี้ ได้พ้นครับผมสองแต้มเลยครับ เอาขึ้นก่อนครับผม อุ้ยขึ้นลำบาก โอ้ สั้นครับผมดูดูครับ ตัวใหญ่ครับผม น้ำติดกล้องครับผมเดี๋ยว ขออนุญาตเช็ดนี่ ตัวใหญ่ครับผมตัวนี้ ประมาณหกได้ครับ แสงแดดมันก็กระทบ แสงนี่ครับผมมันสะท้อนแสง โอ้ยตื่นเต้นครับผม มาก็ผมเก็บปลามาผม นี่ครับผมปืน ปืนดีมีใจไปว่าขึงครับผม สองแต้มนะครับ ยอดจริงๆ เดี๋ยวผมเก็บปลามาครับผม นี่ครับปลาเด็ดวันนี้ได้สองแต้มครับ มาดูน้ำหนักกันครับ ตัวเล็กนี่ก็ กิโลสาม กิโลสามตัวเล็ก ตัวใหญ่ ห้ากิโลหกครับ รวมมาครับวันนี้สองแต้มได้ สองแต้มได้ หก กิโล เก้าขีดครับ นี้สวยๆได้สองแต้ม ฝากฝากช่องด้วยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ